กันที่คุณบีมวรานิชนะคะหรือว่าลูกสาวของคุณดีดอกมาดันนั่นเองค่ะก็ใช่นี่นัดกันแล้ว
เพื่อนคุณอะ ตกลงเสี่ยเลี้ยงจริงว่ะ
นัดกันแล้วเดี๋ยววันศุกร์ไปสัมภาษณ์ให้คือจะเจอกันวันศุกร์แต่จริงๆรู้เลยว่าเขาอ่ะไม่ได้มีเสี่ยเลี้ยงเพราะเขาเป็นคนขยันมาก
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอก็นึกว่าจะให้แนะนำเสี่ยให้รู้จักคน
ๆนั่นเนี่ยสิไม่อย่างนั้นนะไม่ผ่านนะไม่ใช่แหม คือเขาก็บอกเลยนะคะว่านี่ทั้งหมดเนี่ยนะที่เธอช่วยแบบว่าจ่ายให้คุณพ่อเนี่ยที่เคยมีค้างๆเอาไว้เนี่ยนะมาจากการที่เธอขยันทำงานแล้วก็ธุรกิจของเธอค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ถามเรื่องเงินทีไรก็ตอบอย่างภาคภูมิใจนะคะว่าไม่ได้มีเสี่ยเลี้ยงค่ะล่าสุดลูกไม้ไม่ไกลต้นนะคะบีมวรานิชของศิลปินตลกผู้ล่วงลับดีดอกมะดันตบเท้าเข้า True Inside แจ้งข่าวดีให้แฟนๆโล่งอกนะคะบอกว่าน้องสาวสุดที่ love เบลชยานิชนะคะหรือว่าครูเบลแห่งบ้าน เอ เอฟ นะคะของเราเนี่ยก็ปลอดภัยจากมะเร็งร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะส่วนเสียงลือเรื่องเงิน สิบ ล้านที่ใช้ปลดหนี้ไม่ได้มีเสี่ยเลี้ยงนะคะแต่ว่าผลิดอกออกผลมาจากธุรกิจและอาชีพเสริมของเธอทั้งนั้นค่ะ
คือถ้าเกิดว่ามีเสียบิมว่าคงไม่ต้องใช้เวลาหลายปีอะ <laughs> ไม่ได้มีค่ะ คือ ไม่รู้สิบิมรู้สึกว่า ก็เป็นผู้หญิงอะแล้วก็เราก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเราเราเรามีแรงที่จะทำมินก็มินก็มีสมองเท่ากับผู้ชายทำไมเราจะทำไม่ได้ ก็ตอนนั้นก็ทำงานในวงการบันเทิงอยู่อะค่ะ แล้วก็ตอนนั้นรับทุกอย่างเลยเหมือนกับว่า จากที่เคยแบบเอ๊ะงานไกลงานเหนื่อยงานค่าตัวน้อยไม่ทำตอนนั้นก็คือทำหมดเลย ก็ทำงานประจำด้วย ตอนนั้นเอาของพวกของมือสองอะค่ะไปขายตามตลาดนั้นตอนนั้นยังไม่มีดาราขายตามตลาดนั้นเลย ก็แบบเออไปทำก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราต้องแบบ หาเงินเพื่อที่จะแบบมาใช้หนี้แต่ละเดือน ตอนนั้นคือแบบได้เงินมาก็คือต้องใช้หนี้ตลอดเลย น้องสาวตอนนี้ปกติดีอะค่ะ อาการที่เป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนก็คือผ่าตัดเอาเอาเชื้อมะเร็งออกหมดละ แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือต้องไปตรวจตลอด check up ทุก สาม เดือนว่าแบบเอ้ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาได้หรือเปล่า แต่ว่าเราเชื่อว่าหายแล้ว ครอบครัวค่ะ คุณแม่น้องสาวแล้วก็พ่อตอนนั้นที่พ่อนอนป่วยอยู่ อย่างน้อยเราก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะอันนี้เป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็ทุกๆคนที่แบบเหมือนเวลาเราเจอแล้วเขาก็บอกเฮ้ยแบบเป็นกำลังใจให้นะเห็นข่าวหรือว่า เข้าใจในปัญหาที่เราเจอค่ะ ทุกอย่างที่ที่คำพูดจากทุกๆคนมันเป็นแบบแรงให้เรามีกำลังใจสู้ไป ก็รู้สึกว่ามันหนักมากเครียดมาก แต่ว่ามันก็ต้องผ่านไปให้ได้ก็ต้องทำตัวเองให้ให้มีกำลังใจให้เข้มแข็ง แล้วก็ต้องต่อสู้กับปัญหาทุกอย่าง
พูดแปลกอะ
มะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนนะคะที่น้องเบลเป็นเนี่ยคือเขาบอกว่ามีโอกาสเกิดขึ้น หนึ่งต่อหนึ่ง ล้านคนเท่านั้น และไม่ค่อยพบในประเทศไทยนะคะเกิดสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะตั้งแต่เรื่องของการได้รับสารเคมีการได้รับรังสีแกมมาหรืออยู่ใกล้ที่ที่เขาใช้รังสีมากๆรวมถึงพันธุกรรมที่ผิดปกติค่ะวิธีรักษานะคะก็คล้ายกับมะเร็งทั่วไปก็คือผ่าตัดก้อนเนื้อออกมาวินิจฉัยแล้วก็ให้เคมีบำบัดค่ะความโชคร้ายที่ย้ายมาเป็นความโชคดีครั้งนี้บีมก็บอกว่าน้องสาวเธอดีใจมากแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่ป่วยนะคะจากโรคร้ายทุกคนกลับมาเข้มแข็งค่ะ
อืม อ๋อ อืม
คือวันก่อนเจอเธอก็ถามว่าน้องเป็นยังไงบ้างเออ
ครับ
คือเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยก็คือเหมือนมีแผลตรงหัวไหล่
อืม อืม
ซึ่งก็ไม่สามารถใส่เสื้อที่แบบเป็นแขนกุดได้เลย ก็คือจะต้องปิดมันเหมือนมันเนื้อมันเว้าเข้าไปไง เพราะเขาเฉือนตรงนั้นออก
อุ้ย โอ้โหไอไอเนื้อร้ายที่ที่พูดถึงเนี่ยเหรอ
อืม ใช่ ไอตัวเนื้อร้ายตรงนั้นแหละ
ไม่แล้วคุณบีมเขามีมีธุรกิจอะไรเผื่อคุณจะโปรโมทโปรโมทแล้วเขาได้มั่งคนได้ไปอุดหนุนกัน
ไม่รู้อะทำเครื่องสำอางอะไรอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าสุกไปถามให้นานแล้วไม่ได้อัปเดตกันแต่คือจะบอกเลยนะคะว่าตัวเธอเองก็บอกว่ามันไม่ได้ถึงสิบล้านเต็มเต็มเต็มหรอก
อ๋อทำเครื่องสำอางใช่ไหมอ๋อ อ๋อโอเค ใช่ใช่ครับ อ๋อก็ล้านเก้า
เอ อ โอ้ยแต่ แหมคือหนูที่บ้านก็นี่ก็สิบล้านเหมือนกันก็ใช้หมด
อืมตอนนี้ก็เป็นร้อยแล้วตอนนี้ร้อยล้าน
สอง ไม่จะบอกว่าจริงๆคนเราอ่ะถ้าขยันแล้วก็อดออมเนี่ยนะหญิงว่าขยันยังไม่พอต้องเก็บเงินเก่งด้วย
<laughs> ฮะ ครับ อืม โอ้โหนี่น้องคนนี้สุดยอดนี่นั่งใกล้ๆยังได้กลิ่นเค็มเลยครับ
อืม อุ้ยขอบอก ทะเลสาบที่ไหนนะคะต้องการกลายเปลี่ยนกลายเป็นทะเลกรุณาบอกเดี๋ยวจะเดินผ่านให้ค่ะ
<laughs> โอเค